เรามาดูสาระสำคัญในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้มาพูดถึงเรื่องของบัตรเลือกตั้งกันก่อนนะครับ คุณผู้ชม บัตรเลือกตั้งเนี่ยตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีอยู่สองใบเวลาคุณผู้ชมเข้าไปในคูหาในหน่วยเลือกตั้งนะครับ จะมีสองใบ ใบหนึ่งเนี่ยเป็นการเลือกแบบสสเขตนะครับ ที่เขาลงสมัครในเขตเลือกตั้งนั้นๆนะครับ เราทำเครื่องหมายได้หนึ่งเครื่องหมายนะครับ อีกใบหนึ่งจะเป็นบัตรเลือกพรรคหรือสสแบบบัญชีรายชื่อที่เขาส่งพรรคละหนึ่งร้อยรายชื่อนะครับ ตรงนี้ที่เราบอกหมายเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราใช้เป็นข้อมูลในการออกเสียงลงคะแนน ซึ่งทั้งสองใบนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนละเบอร์กันก็ได้นะครับ แบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนของพรรคนี้ ก็อาจจะเป็นคนละหมายเลขกับแบบบัญชีรายชื่อก็ได้นะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดที่เขากรมการปกครองได้เผยแพร่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นกว่าคนนะครับ อ่าทีนี้ในช่วงอายุที่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเลยนะครับ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก หรือเราเรียกว่า first voter เนี่ยนะครับ การเลือกตั้งครั้งแรกนี้จะมีอยู่ประมาณสัก สี่ ล้านกว่าคนนะครับ ก็คิดเป็น เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มใหม่เลยนะครับ เป็นการเลือกตั้งครั้งแรก ส่วนในกลุ่มของ Gen X ก็จะมีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบหกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าคน คิดเป็น สามสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้จำนวนสสมีทั้งหมดเท่าไหร่ จำนวนสสเขตกับสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยรวมกันแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด ห้าร้อย คน โดยในการเลือกตั้งปี หกหก นี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย คนเลยนะครับ แล้วแบบบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย คนรวมเป็น ห้าร้อย คนนะครับ สำหรับ แปด จังหวัดที่มีจำนวนสสเขตเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากว่ามีการคำนวณราษฎรนะครับที่มีสัญชาติไทยเนี่ยสี่จังหวัดนะครับก็คือมีสสเพิ่มนะครับก็คือจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดปัตตานี ลพบุรี อุดรธานี ส่วนจังหวัดที่มีสสลดลงก็ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ตาก สมุทรสาครนะครับ ทีนี้กรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีสสมากที่สุดในประเทศเลยนะครับ มีสสได้ถึง สามสิบสาม คนรองลงมาก็คือจังหวัดนครราชสีมา สิบหก คนนะครับ ทีนี้ การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ ผู้ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภา นะครับหมายถึงอะไร รัฐสภาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคน นะครับและสมาชิกวุฒิสภาอีกสองร้อยห้าสิบคนนะครับ ก็คือสองสภารวมกันเนี่ยเรียกว่า รัฐสภาเพราะฉะนั้นผู้ที่จะโหวตเลือกนายกมีทั้งหมดสสห้าร้อยสวอีกสองร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะครับ และนายกจะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ของ เจ็ดร้อยห้าสิบคน ก็คือคนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ จะต้องได้คะแนนเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือ สาระสำคัญ ของการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหก นี้นะครับ